สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ ปู่บึงกาฬนะพี่น้อง ตอนนี้นะครับ สายด่วนปู่บึงกาฬอยู่ในสายนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาคือว่าได้ตรงๆ เนาะครับ เอาบ่หลายนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 เนาะครับ มาฟังนำกัน ปู่บึงกาฬจะเน้นให้ชุดไหน กราบนมัสการครับปู่
อ้าว บ่าวเฒ่าเจริญพร เจริญพร
ครับ สาธุครับปู่
เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ครับ งวดที่แล้วคือว่าถูกคักแท้ ให้ถูกคักแท้ปู่
โอ้ย 43 บ่ให้กลับเลยเนาะ
43 บ่ให้กลับเลย
บ่ต้องห้ามกลับเลย
ห้ามกลับเลย
เออ
โอ้ เป็นจังบุญเด้อปู่เด้องวดนี้ สาธุ ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคนำแน่ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ปู่
ใครอยู่ก็เจอโยมใจดีผู้หนึ่งแล้ว
ครับ
โอนมาให้ใจ 40,000 กว่า แล้วก็สิถืกหลาย
โอ้ ปู่บอกเพิ่นไป 43 นี่บ่
บอก 43 บอกบ่ให้กลับเลยอะ
ครับ โอ้ ผมเห็นแต่ปู่ส่งมาให้ผมเบิ่งว่า โอ้ เพิ่นถูกนำปู่ แล้วก็เพิ่นโอนปัจจัยไปให้ โอ้ แสดงว่าเพิ่นถูกหลายนี่เนาะปู่เนาะ
หลายแล้ว งวดนี้เพิ่นเข้าเป้าตรงเป๊ะนี่ห่วย
ครับ
เหมือนอยู่
งวดนี้ให้ได้โชคได้หมานนำเด้อปู่เด้อ
คิดว่าสิโทรไปบอกฮอดบ่าวเฒ่าพุ้นแหล้ว
ครับ <laughs> ได้คุยกับ
คันมันสิออกมา คันมันสิออกมันก็ออกคือเก่าแหล้วแม่นบ่
ครับผม
เออ มันสิดังปานใดมันก็ออกคือเก่านั่นล่ะ
ครับ ดังปานใดก็ออกคือเก่ามาปู่ ครับผม จังว่านะครับ
หลวงปู่เพิ่น โยมเพิ่นทำบุญมา หลวงปู่ซื้อหมาตัวหนึ่ง
เอา
อังก็มาเมื่อวานนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มาลง มา หลวงปู่มาลงรถอัน รถกุมภาวา แล้วบัดนี้หลวงปู่ก็ขี่รถตู้มา
ครับ
บัดนี้หมานั่นฝากเพิ่นไว้
ครับ
เสียซ้ำแหม ซื้อมา
เอ้า
4,500
ซื้อมาเสียซ้ำบ่ปู่
โอ้ย หมามันฮัก หมามันฮู้เจ้าฮักเจ้าของ
โอ้ ครับ
มันนั่น ลาบราดอร์แหม
โอ้ ตอนนี้จำพรรษาอยู่ไสล่ะปู่
โอ้ ไปหาเอาโชคอยู่ในถ้ำก่อน
ไปหาเอาโชคอยู่ในถ้ำ
เออ
เอา
หลวง ปู่อั่นสิให้มันได้รถไฟฟ้าขี่บิณฑบาตจักคันก่อนแหม
<laughs> พอให้ได้ขี่รถไฟฟ้า มีรถไฟฟ้าบิณฑบาต เป็นจังไดปู่ ขาบ่ดีละบ่ หรือจังไดคือจะต้องนั่งรถไฟฟ้า
เอาเผื่อไว้บัดถ้าที่เฮาเฒ่ากว่านี้เด้
เพื่อเฒ่ากว่านี้ เพื่อย่างบิณฑบาตบ่ได้
เดี๋ยวนี้มันแข็งแรงอยู่เด้ เออ เดี๋ยวนี้ก็แข็งแรงอยู่
ครับผม
เออ พอดีอันหลวงปู่อธิษฐานตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่เฮาพ้อกันพุ้น หลวงปู่อธิษฐานเลขมันก็เข้ามาเรื่อยเนาะ
ครับปู่
ตั้งแต่ 8961
ครับ
เข้ามาเรื่อยๆ ว่ามันก็เข้า หลวงปู่อธิษฐานว่าให้ได้ไปทำบุญหาหลวงปู่คงน่ะนะ
ครับปู่
วันที่ 28 นี่มีหมอลำหมดคืนเด้
ครับ
หมอลำคณะคำผุน
28 นี่บ่ปู่
28 นี่ล่ะ
โอ้ มีหมอลำคณะใหญ่เลย
เออ เรามักเด้ เรามักหมอลำคณะนี้
โอ้ เฮ็ดบุญหาปู่คงนี่บ่ครับผม
อ๋อ ครบ 100 วันแล้ว
ครับ ปู่คงนี่อยู่ขอนแก่นแม่นบ่ปู่
เราอยู่ภูเขียว
อ๋อ ภูเขียว
เออ วัดเฟือแผงนั่น
ภูเขียวนี่ชัยภูมิแม่นบ่ปู่
ใช่ แม่น แม่น
ปู่คง เอา ท่านผู้ชม แม่น ปู่คงอยู่ภูเขียวชัยภูมิ ครับ
อันเมื่อวานนี้หลวงพี่ หลวงปู่นั่งรถตู้มา
ครับ
พอดีมีเอฟซี
ครับ
เอฟซีฝั่งลาว
ครับ
ขี่รถมานำกัน เพิ่นเลยถวายเงินค่ารถ 100
<laughs> ครับปู่
ก็เลยให้เลขเพิ่นไป
โอ้
ให้เพิ่นบัดนี้ บอกรถตู้อั่นไปซื้อลอตเตอรี่ถวายหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ให้มันซื้อ 597
ครับ
แล้วก็ซื้ออัน 89
ครับ
บอกว่าไง บอกแกน แกก็เลยซื้อ บัดนี้เมื่อคืนมาฝันว่าจับปลาได้อยู่คิงนิ่งเนาะ เลขเข้าหรือบ่วะ
โอ้ จับปลาอยู่คิงนิ่งเลยบ่ปู่
อยู่คิงนิ่งเลย
ครับ
หลวงปู่ฟันธงเลย
เดี๋ยวเด้อปู่เด้อ ปู่บึงกาฬนะท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่ 1 มีนา 67 อ๋อ ฟันธงตัวไหนครับปู่
597
597 ครับผม
เออ แล้วก็ 89
แล้วก็ 89
มั่นใจทั้งสองตัว
ครับ ไอ้ 597 นี่ให้เพิ่นตัดเอาแม่นบ่ปู่
ให้เพิ่นตัดเอา วนไปวนมาถืกรถ แต่ว่าหังบ่ต้องเอาดอก 67 อ่ะ เอา 97 ตรงๆ รถ
597 นี่แม่นบ่ปู่ ให้เพิ่นตัดเอา
เออ เอ อ คันเอาหลายหางหลายมันนั่น เอาหางเดียวแล้วก็ชัวร์ๆ เลย
ชัวร์ๆ เลยเนาะปู่เนาะ
เออ เฮามันมวยใหญ่เด้
<laughs> ปู่ ปู่
ฮะ
งวดที่แล้วบอกเพิ่น บอกไปนี่ 43 เขาเจ้าถูกหลายเลยแม่นบ่ปู่
ถูกหลาย งวดนี้หลวงปู่ฟันไปเลย ต่องวดหลวงปู่ฟัน 50 เลย
ครับ
ต่องวดนั่น ตั้งแต่มื้อต่องวดหลวงปู่ให้เพิ่นซื้ออัน 50
ครับ
58
ครับ
บาดนี้มันมาชัดเจน มันมาชัดแบบ 89 เลย
มาชัดเจน 89
เออ
สามตัว สามตัว 597
เออ 597
ครับปู่
แต่ว่าน้องกรุงเทพฯหลวงปู่ก็ให้เพิ่นเคลียร์ไว้นำอยู่ 997 มันอยู่
ครับ
แต่ว่าคิดว่านะเลขถ้าบ่มี 8 มี 9 อย่าไปซื้อ
ต้องให้มี 8 มี 9
เออ
ให้วงกลมตัวใดปู่
ให้วงกลม 89
ครับ โอ้
แต่ว่าก็มั่นใจเหมือนกันละ ทั้งสองหาตัวละ
ครับ
97 เออ
97 นี่ ตัดสองตัวให้เพิ่นบ่ปู่
ตัดแน่ ตัดแน่
ตัดสองตัวให้เพิ่นนำเนาะ
เออ
ครับ
อันงวดก่อนนี่หลวงปู่ให้ 19 กับ 09 มันออก 09
ครับ
คนถืกหลายอยู่เลยไปบิณฑบาต แต่ว่าบ้านนกเขาเนาะ เพิ่นก็ซื้อเพียให้ 500 มันก็ได้ 40,000 กว่าอยู่
โอ้ ไอ้งวด 43 บ่ปู่
เออ ตั้งแต่เราคุยกันมานี่ เลขมันเข้าเรื่อยๆ มาเลย ตั้งแต่ 097 มาแล้วก็มา 89 แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับปู่
เออ แล้วก็มา 61
ครับ
แล้วก็มา 09
ครับ
งวดเบิ่ง 43 ฟันธงเลยบ่ต้องกลับ
งวดเบิ่งหนึ่งให้สี่
งวดนี้ 89 บ่ต้องกลับ งวดนี้ 89 บ่ต้องกลับ
งวดนี้ 89 บ่ต้องกลับ
เออ
งวดเมื่อกี้ให้ 43 ตรงๆ เลย
เออ
ครับ
สามตรงๆ เลยแหละ
ท่านผู้ชมนะครับ ปู่บึงกาฬนะพี่น้องเนาะ
เออ 10 นาทีพอดีเลย
<laughs> เดี๋ยว
เลขเบอร์โทรเจ้านี่เจ้าถืกหลายปานใด 95
ได้อยู่ปู่ แต่ว่างวดเมื่อกี้เนี่ย
เออ แต่ว่าข่อยให้เพิ่นทั้งหนองคาย ข่อยให้ 595 เด้
ครับ
595 กับ 43 แต่ว่าให้ทั้งกรุงเทพฯข่อยให้อัน 380 กับ 43
ครับ
เออ เดี๋ยวก็วงกลม 43
ครับ ไอ้ปู่ 57 นี่บ่ตัดให้เห็นบ่ 57 กับ 95 ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
ให้เพิ่นตัดเอา
ครับ
เฮาตัดแต่ 97 ตัวเดียวครับ วงกลม 89
ครับ
เออ
ครับท่านผู้ชม เอานะครับ คักบ่บาดนี้พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ปู่บึงกาฬ ตอนนี้ปู่อยู่ไสก็ครับ บอกได้บ่ ปู่อยู่ไส หรืออยู่ในถ้ำ
เออ
คือว่าไปลง
ปู่ออกมา ปู่ออกมาจากถ้ำเมื่อคืนนี้
ออกมาแล้ว ไปทั้งพุ้นบ่ ทั้งอุดร ทั้งขอนแก่นบ่
เออ หลวงปู่มาภูเขียวพี่มา
มาภูเขียว โอ้ งวดที่แล้ว 43 นี่ได้อยู่ในถ้ำบ่ นั่งอยู่ในถ้ำบ่ปู่
ในถ้ำ ในถ้ำ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ 597 97 89 นะครับ ปู่วงให้ 89 สามตัว 597 ท่านผู้ชมนะครับผม จะกลับมาอยู่บ่ปู่ จะได้ไปหาอยู่บ่
ครับ ครับ
ครับผม
เพราะว่าของข่อยอยู่นั่นมีอยู่
ครับ
เออ
เอาเนาะปู่ เป็นจังบุญให้ได้โชคนำอีกเด้อปู่เด้อ
เออ เออ รวยรวยงวดเนี่ย
ครับปู่ สาธุครับปู่
หลวงปู่ว่ามันสิมาอยู่แล้ว ถ้าบ่มี 9 บ่มี 8 อย่าไปซื้อ หลวงปู่คิดว่าเนาะ
แม่นบ่ปู่
เออ
ครับ
แต่ว่านิมิตหลวงปู่แต่เก่ามันก็ใช้ได้แม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าคันมันผิดพลาดอีหลีอีหลีก็แสดงว่าแย่อยู่ แต่ว่า ครับ หลวงปู่ว่ามันบ่ผิดนะ
ครับ
มันเห็นกบแหม
ครับ
หลวงปู่สิมามีกบมีปลาแม่นบ่
ครับ
แล้วก็มาเห็นเป็นโตอีก
จับปลาได้เต็ม จับอยู่เลยบ่ปู่
อยู่เลย
เอานะครับ ครับ
ว่านี่ 72 ก็ได้อยู่ ลาว ลาว
<laughs> เออ เอาครับ
นี่มันก็บอกเพิ่นไป 545 กับเขาอยู่ อันปกติอ่ะ
ครับปู่
เออ
เอาบ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้แหละครับปู่
เออ เออเลย
ครับ
เจริญพรโยม
สาธุ ให้ได้โชคนำครับปู่ สาธุครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปู่บึงกาฬเนาะพี่น้อง ครับงวดที่แล้ว 43 ตรงๆ งวดนี้ถ้ามาตรงๆ ก็คือ 597 กับ 89 นะครับ ปู่ก็ตัดให้แค่ 97 นะครับ แต่ว่าเน้นๆ เลยให้วงกลม 89 นะครับท่านผู้ชม ถ้ามาคือมาตรงๆ เด้อพี่น้องเนาะ เอาครับ ถ้าถูกใจ FC แฟนคลับทั้งช่อง หามักนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตอนนี้ปู่ไปภูเขียวไปชัยภูมินะครับผม เอา กราบขอบคุณขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ